องค์
ของเทพธิดาพระองค์
ดังกล่าวแล้วนั้น
ดังกล่าวแล้วนั้น
จงได้โปรดเมตตา
โปรดเมตตา
เสด็จมา
เสด็จมา
รับเครื่องสักการะ
รับเครื่องสักการะ
ของข้าพเจ้า
ของข้าพเจ้า
และประสาทพร
และประสาทพร
ให้แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ให้แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
จงปราศจาก
จงปราศจาก
ทุกโศกโรคภัย
ทุกโศกโรคภัย
อันตรายทั้งหลายทั้งปวง
ภัยอันตรายทั้งหลายทั้งปวง
ขอให้มีความสุขความเจริญ
ขอให้มีความสุขความเจริญ
มีความเจริญรุ่งเรือง
มีความเจริญรุ่งเรือง
ก้าวหน้า
ก้าวหน้า
สำเร็จสมความปรารถนา
สำ สำเร็จสมความปรารถนา
ทุกๆประการเทอ
ทุกๆประการเทอญ
ญ สา ธุตเก กาเมจารุเปกิริสิกรตเตจัตุริเกวิมา เน ทิเประเตนะกาเมสุวนาคาเนเกหวตุมิเข เต ภุมมา จายันตุเทวาชลาทลวิสเม ยะขะกันนปันนาคา ติทันตา สติเกยังมุติวลวจนังสาทโวเมสุนัน ตุ ธรรมัสสนกาโลอายัมภทันตาธรรมัสสนกาโลอายัมภทันตาธรรมัสสนกาโล อายัมภทัน ตา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะวะทิตวะอาจาริยปาตันเตสกาลิยะสัพพิทัญญายังสัพพะโทสังวินาศติสีเทพเตยาวิโยธยานังเมตุลวัฏวาจามยุเทเวสโพสังเทมันตุมาละสิทธิ โอมพละภูมิพระธรณีกรุงพาลีตัมปยะปริวาลาเอหิสถายะอากัจฉันตุปริพุนชันตุสวาหายะนะมามิสุรสานาโคปัทวิยังปริภาลโต สุขสัมปติสัพเพทานปุริมาติจังทาตุตาโตจมาลาชัยสังวะเกเตตุเพระคันตุอาโลภีนันตุอาคเนตุกันโทจมาลาชานเทสาวะเกเตตุเพระคันตุอาโลภเยนันตุเพทักขินันตเมตุรุณโกจมาลาชัยสาวะเค เตปิตุเมรักตุอาโลคเยนะตุเขนะจาโหราติตมิงกุมันโตจะมาลาใจสาวะเกเตปิตุเมรักตุอาโลคเยนะตุเขนะจาปัจฉิมัสมิงวิโรปักโขจะมาลาใจสาวะเกเตปิตุเมรักตุอาโลคเยนะตุเขนะจา อายาวัสมิงนาคจะมาลาใจสาวะเกเตปิตุเมรักตุอาโลคเยนะตุเขนะจาอุตตรสมิงกุเวโรจะมาลาชา ทิสาวะเกเตปิตุเมรักตุอาโลคเยนะตุเขนะอิสานิยคาจะมาลาชาทิสาวะเก เตปิตุเมรักตุอาโลคเยนะสุเขนะจะสุปะเยนะสัมปันนังปริพุนจันโต โอมนะโมพุทธรัตนังสรณังคัจฉามิโอมนะโมธัมมรัตนังสรณังคัจฉามิโอมนะโมสังฆรัตนังสรณังคัจฉามิผู้เปิดสมิงทิสาวะเกตันตาโลเทวามหาเทวาจันโตจะสุริโยจะอินโทจะลมมาโนจะชัยติตติโตจะพระโคจะเทวเตโตจะเทปุญญโคจะเอเตจัตตาโล เทวามหาเทวาพุทธปัตนาธรรมปัตนาสังฆปัตนาพุทธภารวตาธรรมภารวตาสังฆภารวตา เอหิสมาคัตวาอากัจฉันโตปริพุนจันตุกิโตจะพระโคจะเทวเตโตจะเทปุญญโคจะจังลังวาทิตังวาทิตังวานิทินังวาทยานังวาลติวาทิวังวาสัพพะคาตังลักขันโต มหาเทวา อันติ โอมนมัจจิตวาอธิปติงข้าแต่พระศรีตรีพิษพิสิทธิสุทธรัตนางคติคุณอดุลยเทพมหิทธิมเหสวราศีบรมปรเมศวรสุรสัพพวรดำรงศักดิ์และเอกอัครวชิรหัตถวัชรินปิ่นสุทัศน์ทิพยเทวราชและอมรนิวาสผู้รักษาสัปดาห์พิธีเลิกในโลกนี้ณกาลบัดนี้ข้าพเจ้าจะกระทำพลีกรรมบูชา ยาคพิธีตามคติประเพณีบรรณวิสัยจารีตโบราณขอเดชานุภาพพินิหารสัพพอำนาจธรรมสุจริตมีทิเทพทุกโลกจงได้ประสาทประสิทธิ์ติดในพิธีบูชาเทพยดาโดยอิสรานุภาพชัยยะชัยยะขอพรพระบรมอิสระมเหสวนสุรีศรีบรมสุราธิปไตยไกรราช ชัยยะชัยยะขอพรท้าวจตุเทวราชโลกบาลทิพวรวิสิทธิ์ชัยยะชัยยะขอพรเทพผู้เรื่องฤทธิ์ อันสถิตอยู่ทิพยสถานทั่วอมรขันธ์สัพพอนันตจักรวาลภูมิภพกไลวันสัพพกรละเมาะฝั่งลุกขลัดดาวารีทิพขอเชิญอัตราการดำเนินโทษนาสถานที่มีวิมานมาศอมรทิพยเทวสำนักขอเชิญเทพธุรารักษ์ อันศักดิ์สิทธิ์จงทรงเทวกรุณาขอเชิญช่วยอภิบาลบำรุงรักษาคณะศรัทธาสาธุชนท่านเจ้าภาพทุกๆท่านที่ได้มาร่วมพิธีในวันนี้ขอให้เกษมสุขสำราญหฤทัยทุกอิริยาบถทุกกาลเมื่อเทอญ โอนโตเทวสันทายโยข้าแต่องค์เทพพนิกรอมรพรหมินทร์อมรินทราธิราชซึ่งสถิตอยู่ในทิพยวิมานมาศเมืองสวรรค์ช่อชั้นกามาวจร อีกทั้งเทพผู้มีมหิศรศักดาเดชซึ่งสถิตอยู่ในขอบเขตเขาจักรวาลอีกทั้งเทพทุกสถานทุกแห่งหนเป็นต้นว่าท้าวทศรถท้าววิรุฬหกท้าววิรูปักษ์ท้าวกุเวรุราชและเทพผู้มีอำนาจอันเรืองฤทธิ์สิทธิศักดิ์อีกทั้งพระเสื้อเมืองพระทรงเมืองพระหลักเมืองผู้เรืองฤทธิ์อีกทั้งเทพที่สถิตอยู่ทุกแว่นแคว้นแดนทวีปน้อยใหญ่ในไตรโลกธาตุขออัญเชิญเสด็จลีลาศลงมาสู่มณฑลพิธีการสถานในวันนี้เพื่อรับเครื่องสักการะบูชาของคณะท่านเจ้าภาพณกาลบัดนี้เธอเอิญ อาตมภาพ ขอประกาศ ต่อเทพยดาเจ้าทั้งหลาย ตลอดโลกธาตุ ทั่วมงคลจักรวาล มีเทพยดาและชัยมงคลเป็นประธาน และละภูมิเจ้าที่เจ้ากรุงพาลีนางพระธรณีและแม่พระคงคาบรรดาที่ได้อัญเชิญมาประชุมสโมสรณมณฑลสถาน แห่งวัดบพิตรพิมุขวรวิหารในวันนี้ ด้วยทางคณะท่านเจ้าภาพ จะได้ร่วมกันประกอบพิธีการงานเป็นมหามงคล พุทธาภิเษก วัตถุมงคล รุ่นร้อยปีหลวงปู่ไข่อินทสโล ณ วัดบพิตรพิมุขวรวิหารในวันนี้ ทุกๆท่านจึงได้ร่วมกันจัดสรรเครื่องสักการะบวงสรวง ถวายบูชาองค์เทพเทวดาทุกๆพระองค์ที่ได้อัญเชิญ เสด็จมาสถิตณมณฑลสถาน เพื่อความร่มเย็นเป็นสุข เพื่อความเป็นสิริมงคล ในพิธีการ บูชาพุทธาภิเษกวัตถุมงคลในวันนี้ ทุกๆท่านด้วยความเคารพอย่างยิ่งจึงได้ร่วมกันจัดสรรเครื่องสักการะบูชาบอกกล่าวให้เทพเทวดาพระภูมิเจ้าที่เจ้าวัดเจ้าวาได้รับรู้รับทราบได้โปรดเมตตาอนุโมทนาร่วมแสดงความยินดีกับคณะท่านเจ้าภาพทุกๆท่านที่ได้ร่วมกันประกอบพิธีในวันนี้ในวันนี้เป็นวันดีเป็นศรีวันอัตมภาพ พร้อมด้วยคณะ ศรัทธาสาธุชนท่านเจ้าภาพทุกๆท่าน ได้ร่วมกันจัดแจงตกแต่งใบสีไว้พร้อมเสร็จ ทั้งศีรษะ สุกรไก่เป็ดขนมต้มขาวขนมต้มแดงพร้อมทุกสิ่ง มะพร้าวอ่อนน้ำหวานยิ่งรสโอชาอีกทั้งพลาผลไม้นานาชนิดล้วนเอมโอดเลิศรสโอชาอีกทั้งธูปเทียนชวาลาและดอกไม้ เพื่ออุทิศถวายเป็นเทวตาพลีผิว่าสิ่งทั้งของใดพลาดเกินหรือขาดไปบ้างขออย่าสางซึ่งเมตตาจงโปรดกรุณาให้อภัยโปรดตั้งใจรับเครื่องสักการะณกาลบัดนี้เถิด ข้าพเจ้าขอน้อมเคารพ คำนับนบเทพยเจ้าอาทิท้าวภูมิเทพาสัพพะอารักษ์เทวราชอีกอากาศเทวดาสัพพคณาเทวฤทธิ์เทพสถิตแมนพิมานเนินพนาสิงขอนทั่วแนวดอนสมรละลุกเทพทั่วท่วนทุกห้องคูหาดสิ้นนิวาสเถินสกลจบสากลฝั่งเกาะเนาละเมาะเพิงผาหินซุ้มเซิงสิงบึงบางบ่อคลองทางท่อทุ่งดักแปลงห้วยและแหง สวนไร่นาสิงห์ลูกขาวาริมานาวสถานลดาวันติกชาติสัพพภูชบาเทพผู้รักษาสิงห์เธอหาสถานอาจทั่วทุกแห่งทั่วตำแหน่งที่นอนนั่งเงาเตียงต่ำซึ่งซุ้มทวารรับแลใบแปรกรอีกทั้งสโมสรสัพพโภคาอีกทั้งบูรพาภูมิจำนองผู้ปกครองอยู่ถิ่นนี้แต่ก่อนที่เก่าใหม่เป็นฝักใฝ่เริ่มแรกสุดสินแสพิทักษ์บริรักษ์เดิมมาผู้รักษาปกครองขอจำนองบวงสรวง อำนวยปวงสัพพพลีต่างๆมีเครื่องสังเวยควรชมเชยวรามิตรล้วนวิจิตรบรรจงธรรมพร้อมยันจะทำทุกอย่างต่างๆประการมีราชมาลีธูปทีปเทียนจำนงจำเนียนน้อมเคารพเมี่ยงหมากครกมินมานสัพพวราผล สัพพสุคนธชาติจันตุมาจันจตุนจันจรุ่งรุ่งรุ่งไลขอเชิญเทพไทยเทพาน ผู้มิตรสามมิตรอิทังเป็นบุพาลักษ์เงาก่อนขอเชิญพันผ่อนคลายโทษขอท่านโปรดปราณี รับเคลื่อนพลีคำนับสักการกิจแม้สิ่งใดผิดผ่อนเมตตาเกื้อกรุณาบำรุงบริรักษ์ พิทักษ์ทั้งมณฑลและสถานตั้งแต่บ้านเลิศโลงโยตลอดถึงบุคคลซึ่งมงคลอยู่ในที่นี้อีกทั้งเจ้าภาพเป็นต้นอีกทั้งปริชนบุตรภรรยาปริวาราญาติมิตรผู้ปริพฤติสุจริตอยู่ในไกลทวารอีกทั้งยวดยานพาหนะ สกุลพันธ์บริโภคและโภคสัมภาระประโยชน์อันยับยั้งตั้งอยู่ณที่นี้ใจขอเชิญเทพไทยทั่วทั้งของอีกทั้งเจ้าของ ที่อยู่ที่นี้เดิมจงโปรดเพิ่มเสริมพรประสาทสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคจงนิลานิลาไกลสัพพเสนียดจังไรสัพพภัยจงจะได้มาเพิกผ่านให้บังเกิดความเดือดร้อนรำคาญ ขอจงเป็นสุขสาธาพรทุกเมื่อ โสติเทิน อายันตุภูมิเทวานังนะมามิข้าพเจ้าทั้งหลาย จะขอยอกรชุลีโดยยินดีเคารพคำนับนบเทพบดีเจ้ากรุงพาลีผู้เรืองเดชภูมิเทเวศสิทธิการ สมญาโดยยุบลพระชัยมงคลเทพวราลักษ์ผู้พิทักษ์ภูมิสถานอภิบาลบำรุงเขตณนิเวศมณฑลนี้ขอเชิญปรีดีปราโมทเอื้อเอียงโสดทรงสดับคำคำนับอาราธขอเชิญนาถเสด็จดลสู่มณฑลเทพพิธี เนื่องในโอกาสในวันนี้ทางคณะ วัดบพิตรพิมุขวรวิหาร ซึ่งตั้งอยู่บนถนนจักรวรรดิเขตสัมพันธวงศ์กรุงเทพมหานคร จะได้ซึ่งมีพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระพรหมวชิรานุวัตรเจ้าอาวาส พร้อมด้วยคณะท่านเจ้าภาพทุกๆท่าน จะได้ร่วมกันประกอบพิธี พุทธาภิเษกวัตถุมงคลรุ่นร้อยปีหลวงปู่ไข่อินทสโล และ พระพุทธบพิตรพระประธาน และองค์พุทธศิลาพระประธานประจำวิหาร หลวงพ่อแสน หลวงพ่อยิ้ม พร้อมด้วยหลวงปู่ไข่อินทสโลซึ่งเป็น ผู้ที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สถิตอยู่ณอารามแห่งนี้ เพื่อเป็นอนุสรณ์ ในการที่จะ พบในการที่จะสร้างอนุสาวรีย์หลวงปู่ไข่ ปรารภครบร้อยปีแห่งการมรณภาพ จึงได้ร่วมกันประกอบพิธีอันเป็นมหามงคลในวันนี้โดยท่านได้มอบหมายให้อาตมะเป็นผู้กล่าวประกาศบวงสรวงบูชาแทนโดยจำนงอาตมภาพจึงขออัญเชิญเทพทวดทุกพระองค์จงมีรักไทยเมตตา เสด็จมารับเครื่องสักการะบูชาและประสิทธิ์ประสาทพระพรชัยมงคล ให้แก่คณะท่านเจ้าภาพทุกๆท่านที่มีจิตใจเป็นกุศลเป็นเรื่องพระพุทธจะได้ร่วมกันประกอบพิธีการมงคลในวันนี้ขอให้มีความสำเร็จสมความปรารถนาปราศจาก อุปสรรคอันตรายภัยพิบัติทั้งหลายทั้งปวง ขอให้ สัพพะทุกขาวินาศสันติ สัพพะพยาวินาศสันติ สัพพะโลภาวินาศสันติพุทธเตเชนะธัมมเตเชนะสังฆเตเชนะอินทเตเชนะพรหมเตเชนะเทวเตเชนะทิวาตปฏิอาทิโจตติมาจันติมาสันนโทขัตติโยตปฏิชายีตปฏิลัมมโนอัฏฐสัพพะโหรติงพุทโธตปฏิเตชะสาเอเตนะสัจจวัตเชนะสุวัติโหตุสัพพทา รัตนัตยานุภาเวนะ รัตนัตยเตชะสาอุปัตถวัตรายาจตุตาจักสัพพโสพุทธังปฏิทิธัมมังปฏิทิสังฆังปฏิทิสิทธิกิจจังกิจอันใดควรชอบได้ประกอบก่อสร้าง กิจนั้นอย่ารู้ล้างลุได้ดังประสงค์สิทธิกัมมังสร้างใดนั้นคือไทยปองฉลองพระเดชเจ้าราอย่าเลิกอย่ารอช้าสิทธิราชกำลังเทินนาสิทธิพระริยะแต่ท้าแท้โตพระสัมพันโยจรัญจะรู้จบมารสยบหลีกแล้วขออุปัตอันตรายแคล้วคลาดพ้นผู้เกษมสิทธิเตโช ชโยนิจังเดชเรืองปรากฏผู้อิทธิทรยศและปองร้ายจงพันไลแผ่พ่ายผ่องพ้นภัยพานสิทธิลาโภนิรันตรังลาภสิ่งอันใดจงหลั่งไหลหล่อล้น ดังหนึ่งท่อนาทีทานทนอย่ารู้สิ้นสูญเลยนาสัพพะสิทธิภวันตุโว ขอสัพพพรนี้จงประสิทธิแด่ทุกทุกท่านจงอย่าช้า ขอให้สำเร็จเสร็จสมดังเจตนา ดุจดังข้าร้องพร่ำรำพันให้ฉะนั้นเธอ ลำดับต่อไปที่ได้ตะโปรยข้าวตอกดอกไม้ น้อมส่งเทพยดาเสด็จกลับสู่วิมาน บัดนี้ ไปโปรย อาณาองค์นี้องค์นี้มา บัดนี้เป็นเวลาอันสมควรแล้ว ที่อาตมภาพได้อัญเชิญเทพยดาเสด็จมาสู่มณฑลสถานเป็นเวลาอันสมควรแก่เวลาเทพยดาทั้งปวงจะได้เสด็จกลับสู่วิมานขอเชิญทุกท่านน้อมส่งเทพยดาทั้งปวงพร้อมกันสืบต่อไปณบัดนี้ เทพยดา ถ้วนทุกพระองค์ได้ประโปรยความเจริญรุ่งเรืองให้แก่คณะท่านเจ้าภาพให้แก่พิธีกรรมในวันนี้จงปราศจากอุปสรรคอันตรายภัยพิบัติทั้งหลายทั้งปวงขอให้มีความสุขความเจริญสมความปรารถนาทุกๆประการ ขอเชิญโปรยได้ได้เลยนะ ท่านพระครูประหลัด เชิญโยม อ่ะเชิญเชิญโยม ลุกลุกกันทั้งหมดเลย ส่งกันมา อ่าไป เชิญเลยโยม โดยความเจริญรุ่งเรืองให้แก่วัดบพิตร ไปไปเดินหน้า ห้ามถอยหลัง อ่าเชิญเชิญโยมไปครับ เอาละสำเร็จเรียบร้อยเจริญรุ่งเรือง เทวดาช่วย ก็ยัง ติดต่อกันข้าง
หลายรอบแล้วนะหลายรอบมันจะให้เห็นอีกนะ หลายรอบแล้วนะ
บัดนี้การประกอบพิธี บวงสรวงบูชาฤกษ์
ตลอดเลยเดี๋ยว
ได้สำเร็จสมดังปรารถนา
คราวนึงเดี๋ยว ไม่ได้เอาทีละองค์นะเอาทีเป็นกำเลย
ลำดับสืบไปจะเข้าสู่พิธีสงฆ์ โดยการที่เรียนเชิญท่านประธานในพิธี ธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย บูชา